ตัวท็อปชุดแต่งรอบคันสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้สีขาวมุกนะคะ ไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี มาให้เลยนะคะ ได้เป็นสี่ประตูยกสูงโครงสร้างตัวรถนะคะ คุณลูกค้าเดิมๆกันเลย ภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำจอทัชสกรีนพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้คือกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขามาพร้อมกับแอร์หลังให้ด้วย ตัวท็อปคันนี้นะคะ คุณลูกค้า หกแสน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ สนใจคันนี้นะคะ ดูรายละเอียดให้จบคลิปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ ตอนนี้นะคะพิงค์อยู่ที่ชนช่างนะคะ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ โครงสร้างตัวรถนะคะของเขาก็จะเป็นบอดี้ของเขาก็จะเป็นเดิมๆกันเลยนะคะ ใครมองหากระบะสี่ประตูยกสูงตัวท็อปสีขาวมุก ชุดแต่งรอบคันนะคะ พิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ คันนี้นะคะคุณลูกค้าสุดคุ้มแน่นอนนานๆทีจะเข้ามาได้เป็นโฉมหน้าหล่อมาให้อีกด้วยนะคะ สนใจคันนี้นะคะ โทรเข้ามาเลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิงแอดไลน์ได้นะคะ ได้เป็น Isuzu D-max Hi-Lander สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า X-Series ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์ขอรายได้ สองหมื่นห้าพัน ขึ้นไปซื้อคนเดียว ซื้อคนเดียวจบเลยผ่อนอยู่ประมาณหมื่นต้นๆเท่านั้นเองประมาณหมื่นหนึ่งนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดใครสนใจคันนี้ติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ ไปดูรายละเอียดรอบตัวรถแล้วก็ภายในรถกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นสีดำตัดด้วยสีแดงสวยๆเลยนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ Isuzu นะคะ ทะเบียนนี้เลยนะคะ สี่ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะจะตัวนี้จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime running หลัง กระจังหน้าของเขานะคะ จะได้เป็นสีดำตัดกับสีตัวรถ มาพร้อมกับสเกิร์ตด้านหน้า แล้วก็ไฟตัดหมอกทั้งสองข้างมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง คันนี้นะคะเขาจะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้แม็กสีดำแม็กขอบ สิบแปด นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้เลยนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีราวบันไดสีดำมาให้พร้อม ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะคะ ติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับตัวนี้นะคะ เขาจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถสีขาวมุกนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมจากกุญแจ keyless มาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันกระจกปรับไฟฟ้านะคะ มือจับจะได้เป็นสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ มาพร้อมกับตัวสัญญาณการขโมยมาให้ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวน็อตก็ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ รอยเป็นอาร์ตสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้พร้อมเลยนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้นะคะสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับตัวปุ่ม Push Stop นะคะ แล้วก็ระบบกันลื่นนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ จอ touch screen นะคะแอร์อนาล็อกนะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยตะเข็บสีแดงนะคะ เป็นเบาะหนังของตัว X Series โดยตรงเลย นะคะสำหรับคันนี้นะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวโลโก้ของเขานะคะ คุณลูกค้าจุดของของตัวนี้เลยหลักๆเลยนะคะ จะเป็นตัว X Series นะคะ ตัดด้วยสีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวน็อตลูกค้าสังเกตเลยนะคะรถเราไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็โลโก้ของเขานะจะเป็นของทาง สติกเกอร์เขาเรียกว่าสติกเกอร์มอกจะเป็นของทาง Isuzu Motor โดยตรงเลยเห็นไหมคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่เขาเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ โครงสร้างโครงสร้างตัวรถก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้เก็บรายละเอียดในส่วนของตัวรถแล้วก็รอบตัวรถให้กับคุณลูกค้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์นะคะ สักครู่หนึ่งเนาะเดี๋ยวตัวนี้ก็จะขึ้นมาให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ สำหรับคันนี้เลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมีมาให้นะคะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ คุณลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็แอร์อนาล็อกนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ระบบความปลอดภัยของเขา ของเขาครบเลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของ อ่าเวลาที่ลูกค้าขึ้นขึ้นเนินหรือลงเนินนะคะ สามารถกดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ ปุ่ม push start จะอยู่ตรงด้านข้างมาให้นะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วย นะคะสำหรับคันนี้นะ ไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกติเลย นะคะ มีช่องใส่ของมาให้ ใส่จำพวกของแว่นตาต่างๆ มีมาให้แล้วก็มีม่านบังแดดมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย นะคะ ใครมองหาตัวกระบะสี่ประตู เกียร์ออโต้ยกสูงนะคะ ตัวท็อปแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สนใจติดต่อตามเบอร์ที่พิงปักหมุดไว้ให้เลยนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังกันเลยนะคะ มาพร้อมกับแอร์หลังให้นะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีแดงนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังมีมาให้พร้อมเลยนะคะ แล้วก็มีที่พิงแขนมาให้ด้วย มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้นะคะ ออปชั่น ฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดในส่วนของภายในให้กับคุณลูกค้านะคะ เบาะหนังเดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตหรือตัวน็อตต่างๆ ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ มีช่องใส่ แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้พร้อมเลยนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงาน ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพนะคะ คุณลูกค้าตัวล็อกเด็กรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวบาร์ของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวบาร์หรือแม็กไรเดอร์ต่างๆ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มาดูในส่วนของยาง ด้านหลังนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด แม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ แม็ก สีดำแม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้กับคุณลูกค้าครบ ให้กับคุณลูกค้าครบๆเลยนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้นะคะกันชนด้านหลังจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไฟเบรกดวงที่สาม มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้าพื้นที่คือกว้างขวางน่าใช้งานนะคะสำหรับคันนี้นะ ชุดไฟท้ายทั้งสองตัวจะได้เป็นแบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วย สีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ลูกค้าเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพรอปรับสภาพอยู่นะคะ ใครอยากดูสภาพสวยๆนะ เดี๋ยวพิงอัปเดตให้หรือจะเข้ามาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์กันได้เลยนะคะ มาดูในส่วนของยางอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้เช่นเดียวกัน มีราวบันไดสีดำมาให้พร้อม ติดฟิล์มรอบคันนะคะ มาพร้อมกับกันสาดทั้งสี่บานมาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ภายในคือกว้างขวางน่าใช้งานนะคะ แล้วก็มีตัว ที่ห้อยสินค้ามาให้อีกด้วยนะคะ มีที่ห้อยสินค้า มีแอร์หลังมาให้ ที่พิงแขนมีมาให้ นะคะ คุณลูกค้าปิดเปิดมาให้พร้อมกระจก นะคะ มาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย ตัดขอบด้วยสีดำสีสวยมาให้ ตัวนี้ลูกค้าสังเกตได้เลย เป็นตัวล็อกเด็กเวลาผู้ใหญ่หรือเด็กน้อยๆนะคะ นั่งนะคะ เขาชอบดึงไอ้ตัวนี้นะคะ แต่ตัวเนี้ยถ้าลูกค้ากดลงปุ๊บล็อกนะคะ เด็ก เด็กกับผู้ใหญ่นะคะ จะเปิดไม่ได้ แต่ถ้าลูกค้ากดตัวนี้ขึ้นนะคะ ก็สามารถเปิดได้ตามปกติเลย ยางตรงเนี้ยยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตเห็นไหมคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มาดูอีกฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ในส่วนของอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีในส่วนของคู่มือต่างๆของตัวรถ มาให้นะคะ คู่มือของเขาจากศูนย์ เขาเรียกว่าจากศูนย์ D-Max โดยตรงเลยนะคะ จากศูนย์ Isuzu โดยตรงนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ครบนะคะสำหรับคันนี้นะ กระจก ใช้งานได้ตามปกติ นะคะ ตัดขอบด้วยสีแดงสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลย นะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยนะคะ โครงสร้างตัวรถเดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ มีการเช็ครายละเอียดของตัวรถให้กับคุณลูกให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ Isuzu D-Max Hi-Lander สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า X-Series นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีเราจับไปเลยนะคะ ฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ได้ดอกเบี้ยถูกๆนะคะ ผ่อนยาวๆกันไปเลย ขอรายได้ สองหมื่น ขึ้นไป ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตสีเดียวกับตัวรถรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ แบตเตอรี่ก็ไม่ใหม่กันเลยทีเดียวนะคะ แผ่นเพจตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถสามารถเช็คได้จากเลขตัวเครื่องเลขตัวถังได้เลย ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวสปริง นะคะ คุณลูกค้าชุดไฟหน้าของแท้นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ ภายในห้องเครื่องยังไม่ได้ปรับสภาพนะ จุดแต้มสีหรือตัวน็อตต่างๆ ของเขาก็เดิมๆกันเลยรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ จุดตัว จุดแต้มซ้ายแต้มขวา จุดแต้มสีจากโรงงานนะคะ ตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวารอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่แผ่นกันร้อนนะคะ รถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างแล้วก็มี warranty หลังการขายให้อีก สามสิบ วันด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหากระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้อยู่นะคะ แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ ได้เป็น Isuzu D-max Hi-Lander สี่ ประตูนะคะ หนึ่งจุดเก้า X-Series ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์นะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้ติดต่อหาพิงได้เลยตามเบอร์ที่พิงปักไว้ให้นะคะ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม นะคะ หรือลูกค้าจะเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะมาอัปเดตรถเข้าใหม่คันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ